Speaking. ต้องขอต้อนรับท่านผู้โดยสารทุกๆคนเลยนะครับ สำหรับเที่ยวบินสุดพิเศษนี้ ของสายการบิน Channel three Airlines ภายใต้คอนเสิร์ตที่มีชื่อว่า Love is in the air Channel three Charity Concert Presented by Vivo Smartphone เราต้องบอกเลยนะครับ ว่าทางซ้ายมือของผมนี่นะครับ คือกลุ่มนักบินชายฉกรรจ์ ที่ เขาลือกันว่าหน้าตาดีที่สุดในโลก ขอเสียงกรี๊ดหน่อยครับผม และทางด้านขวาของผมนี่นะครับผม ก็คือกลุ่มสาวสวยแอร์โฮสเตสซึ่งมีกระแสบอกว่าทั้งสวยและน่ารักที่สุดในประเทศไทย พี่บอยครับ
ครับ
อ้าว
ว่ายังไง
อ้าวอ้าว อ้าว
อ่ะ
ดูเดียวอยู่เลย
ทีมเขาเยอะทีมเขาเยอะ เขาบอกว่า รอบนี้มันมีความพิเศษยังไงเหรอฮะพี่ป๋อ
อ่า ใครรู้บ้างว่ารอบนี้มีความพิเศษยังไงครับผม
คืออย่างนี้ครับพี่ป๋อ
ฮะ
คือเพราะว่าทุกคนที่อยู่ในที่นี้นะฮะทุกคนที่อยู่ในรอบนี้นะฮะ เป็นสาเหตุ ที่ทำให้คอนเสิร์ตของเราเนี่ยมีสองรอบนะฮะเพราะว่าทุกคน
ฮะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไรพี่บอยเพราะอ๋อ
เพราะอะไรเพราะว่าอะไร
ตอนตอนแรกเนี่ยจะมีแค่รอบเดียว
ถูกต้องขอบอกว่าทุกคนที่อยู่ในที่นี้นะฮะ มือไวมากนะฮะคลิกเร็วมากนะครับผมสิบห้านาทีเต็มไปแล้วจ้า เยี่ยม
สาเหตุทำให้ต้องบอกเลยว่าหลังจาก สิบห้า นาทีที่เปิดให้จองบัตร
ครับ
บัตรหมดเกลี้ยงทำให้ทางช่องสามและทางผู้จัดอะมีความรู้สึกว่าโอ้ยังมีคนที่ตกค้างอีกเพียบเลย
ใช่ฮะ
ก็เลยจัดถึงสองรอบด้วยกัน
ก็คือรอบบ่ายที่ผ่านมาปรากฏว่าเป็นยังไงฮะ
โอ้โหมันครับมันครับเต้นกันยับเลย
โอ้โห
รอบนี้จะเต้นด้วยกันไหมครับผม
อ่า
รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะฮะ
ใช่ฮะ
ใส่กันให้สุดทุกคนเลยนะครับ รวมถึงพวกเราด้วยนะฮะ อ่า
อ้าว อ้าวไหนใครสัญญาว่าจะใส่กันที่สุดส่งเสียงหน่อย
เยี่ยมครับผม แต่ก่อนที่เครื่องบินจะ take off นี่นะครับผมต้องขออนุญาตเช็คอินสักนิดหนึ่งครับผม
ครับ อ๋อเหรอฮะ
ครับ
ฮะ
คุณบอยครับคุณ
กับ
อยากจะเช็คอินแอร์โฮสเตสคนไหนไหมครับ
เอ่อ พี่เช็คอินบ่อยเหรอฮะ
พี่ พี่ check out บ่อยครับผมพี่ไม่ค่อยเช็คอิน
อ๋อ ช่วงนี้ปิดอู่แล้วฮะ ไม่ได้เช็คอินนะฮะ
ปิดแล้วครับเรียบร้อยครับเคลียร์ทุกอย่างโล่งสบาย
ครับ อะไร
ก็มีแต่บอยนี่แหละครับ
ฮะ
จะเช็คอินหรือยังครับผม
พร้อมทุกคนพร้อมเช็คอินหรือยังจ๊ะ นี่ผมจะบอกให้นักบินของเราแล้วก็แอร์โฮสเตสของเราเนี่ยไม่ได้มีดีแค่หน้าตานะครับพี่ป๋อ
อ่า ครับ ครับ ครับ
เรื่องลีลาและ status ไม่เป็นรองใครจ๊ะ
โอ้ ต้องบอกว่าพวกเขามีสโลแกนส่วนตัวด้วย
แน่นอนนะพี่ป๋อ
อ้าวใครเป็นใครแนะนำตัวกันเลย
สวัสดีค่ะ ยาย่าอุรัสยา
เดี๋ยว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  เดี๋ยว รอฟัง status ก่อนรอฟัง status ก่อน อย่าย่าไป
สโลแกนของย่านะคะ ถ้าคุณอยากเข้ามา ต้องผ่านแม่ปลาก่อนนะคะ
โอ้โห เออ
เฮ้ยได้ได้ได้
ไหนไหน รู้นะเข้าใจนะเราอะเราเราเข้าใจนะ
ครับ แม่ปลาสวัสดีครับ
เอานะครับผมว่ารอบนี้ใครเป็นใครเดี๋ยวก็รู้เรื่องแน่นอน
รุนแรงตั้งแต่คนแรกกันเลยทีเดียว
เออเอาไปท่านที่สองเลยไหม
คนต่อไปเลยฮะ
ไปเลย
สวัสดีค่ะ มากกี้ราศีค่ะ
อ่า status ว่ามาเมื่อกี้
ถึงจะเป็นชะนีแต่ก็มีดีไม่แพ้ผู้ชายนะคะ
เฮ้ยผมชอบจังหวะย่อกับกิ้วกิ้วของเขานี่เขาขอบคุณหรือเปล่าเนี่ยมาริโอฮะ
ยังยัง ไม่คล้ายคล้ายกัน
คล้ายๆกันคล้ายๆกันนี่คุณสะกิดอะไรผมตกใจหมดเลยคุณบอย คุณสะกิดอะไรอย่างนี้ล่ะเออผมเล่นบนเวที
โทษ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 
เออ
ลืมไปลืมไปอายุเยอะโทษโทษ
อ้าวท่านต่อไปครับผม
ครับ
สวัสดีค่ะ
อ้าว
ความสวยอาจจะมีเท่านี้ แต่ความเซ็กซี่ประหลอดแตกนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว จริงไหมครับ เอ่อคิมเบอร์รี่ฮะ เมื่อกี้ไม่ค่อยชัดที่ว่าแตกนี่ประหลอดหรือตัวนะฮะโทษที
ตลอดความเซ็กซี่ของเขา
เฮ้ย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 เบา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 หน่อยเบาหน่อย
ใจเย็นพี่
โทษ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 
เอ่อขอโทษครับนี่มันงานเปิดตัวอะไรกันหรือเปล่าครับเนี่ย ฮะวันนี้ทุกคนเปิดตัวแรงกันหมดเลยนะครับผม
ฮะ
เอาไปเลยท่านต่อไปเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ เบลล่ารานีนะคะ
เบลล่า
ถ้าร้อนต้องเปิดแอร์ แต่ถ้าอยากมีคน take care ก็ลองเปิดใจดูสิตัวเอง
เขาบอกให้เปิดใจเปิดใจ
เปิดใจเปิดใจสะกิดใจได้ไหม
ก็ได้ เมียเมียกลับไปหรือยัง
ยังไม่กลับเลยยังวนอยู่ข้างหลังเนี่ยเสียววูบวูบอยู่เนี่ยท่านต่อไปเลยครับผม
อ่า
ละครกำลัง on air อยู่ด้วย
ถูกต้อง
ได้ยังคะ
เอาเลย
สวัสดีค่ะ แมทภีรนีย์คนดีคนเดิม ที่เพิ่มเติมคือรอบนี้ถักเดดร็อกค่ะ
รอบนี้เขามาแบบเดดร็อกไง
อ่า
ได้ปะ
ถักเดดร็อก
ได้ได้ได้
สาว
เพิ่งคิดเมื่อ
อันนี้ได้
ร็อกสาวร็อก
กี้เลย
อืมอืมอืมอันนี้ได้อันนี้ได้
ดึงได้เลย
ดูดันดูดัน
อ่ะคุณเต้ยจัดไป
คุณเต้ยอย่าให้แพ้คุณคือความหวังของทีมนู้นนะฮะ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ เต้ยจรินพรค่ะ คนชอบบอกว่าเต้ยตัวเล็ก แต่ขอเป็นสเปคทุกคนเลยได้ไหมคะ
นี่ออกแนวโลภมากนะใช่ไหมอะไรบอก
ก็ก็เอาเป็นว่าถ้าใครมีสเปคประมาณแบบหลักกิโลก็โอเคเต้ยเลยได้เลย
นี่นางเอกคุณนะเนี่ย
โทษโทษลั่นลั่นลั่น
เออลั่นลั่นลั่นอ้าวเชิญจ้า
เชิญจ้า
สวัสดีค่ะ มิ้นท์ชลิดาค่ะ ถึงเมษาจะหน้าร้อน แต่ถ้ามินอ้อนอ่ะน่ารัก
โอ้น่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะน่ารัก
อืมเชิญฮะ
อ่าคราวนี้
สวัสดีค่ะ แต้วณฐพรค่ะ
เอ๊เจ้าแม่นาคีก็มานะจ๊ะ
มาเองเลยนาคีมาเลย
ถ้าอยากรวยความรัก ให้มาฮักเจ้าแม่หน้าขี้ด้วยค่ะ
น่ารัก
โอ้โอ้ชอบชอบสโลแกนนี้ชอบมากเลยกำลังฟินเลยต่อไปเลยต่อไปเลย
สวัสดีค่ะ มิวนิษฐาค่ะ
อ่า
ร้อนๆนะอยากได้พัด แต่ถ้าร้อนรักก็มาหาหนูนะจ๊ะ
อยากจะไปสาดน้ำ
ใจเย็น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 โอ้โห
ขึ้นขึ้นขึ้นต่อฮะ
เฮ้ยกำลังร้อนเลยครับกำลังร้อนอ่ะอูเลยครับไปต่อเลย
สวัสดีนะคะ พรีมรณิดานะคะ พรีมขออนุญาตประทับตราพาสปอร์ตหัวใจให้กับทุกๆคนเลยนะคะ
ปั๊ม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 
พอพรีมาปั๊มตรงนี้ ตรงนี้มีปั๊มด้วยเลย
จากไหนจากไหน
นี่เลยปั้งนี่เลย
ของใคร
ของภรรยาเลย <laughs> ปั๊มด้วยเลยอ้าว พร้อมที่จะไปฟังสโลแกนของเรานักบินเนี่ยครับผม รับรองว่าดุเด็ดเผ็ดมันแน่นอนไปกันเลย เอาอย่ามัวแต่คุยด้วยบอย
สวัสดีครับผมบอยปกรณ์ครับ Status ของผมก็คือ ถึงซิกแพคพี่จะไม่เด็ดแต่กระบวนท่าพี่เทชมากนะจ๊ะ
โอ้ยได้ครับได้ได้ได้ เปิดหัวก็ร้อนแรงซะแล้วต่อเลย
เอาดิ
โหเล่นสะกดดันเลย สวัสดีครับผมเกตวรินทร์ครับ
ครับ
บินแรงบินไกลใส่ใจปริมาณ มันมีท่าด้วย
ปริมาณที่หมายถึงอะไรฮะ
ปริมาณผู้โดยสารบนเครื่องบินครับ
อ่า โอเคได้เมื่อกี้ตกใจลีลาข้างล่างมากเลยครับ เอ้าต่อแล้วครับคุณเล็กครับผม
สวัสดีครับผม ผมกัปตันอเล็กธีรเดชครับ ถึงผมจะดูตีตีขาวขาว
ฮะ
แต่ลีลาผมแพรวแพรวมากนะครับผม
พอก่อนพอก่อนพอก่อน
ผมต้องบอกเลยนะครับ รอบนี้เนี่ยจัดเต็มแบบสุดๆเลยทีเดียว
รอบนี้โหดมาก
รอบนี้นี่โหดมาก
รอบที่แล้วอ่ะ soft กว่านี้มากๆเลยนะฮะ
รอบที่แล้วมีศีลธรรมมากๆนะครับผม
ฮะ
เดี๋ยวดูรอบนี้เอาต่อเลย
ต่อเลยฮะ
สวัสดีครับผมกัปตันณเดชน์ สโลแกนอาจไม่วิเศษแต่ผมมีคู่เดทเป็นแอร์โฮสเตสครับ
คนไหน
โอ้
ต้องระบุด้วย
เออคนไหนครับผม
คนไหนฮะ
ชี้เป้าเลยครับ
คนที่นะ
มีการขยี้ตากินได้ขยี้ตาเลยอ่า เอ้าคุณเคนครับผม
สวัสดีครับผมเคนภูมิภูมิครับ
ครับ
ถึงผม จะดูไร้ค่า แต่ผมยังมีอีกร้อยแปดท่าที่อยากให้คุณได้ลองนะครับ
โอ้ย
ดี
ผมต้องบอกเลยนะครับว่ากระบวนการคิดสโลแกนเนี่ยพวกเราเหนื่อยกันมากจริงๆนะครับผม
ฮะ
เพราะมันไม่มีใครยอมใครเลย
มันต้องไม่ซ้ำกับรอบแรกด้วยนะ
เออนะเอ้าคุณบอมคุณอย่าไปยอมครับไปเลย
ผมกัปตันบอมธนิน
ครับ
บินฟรีแถมตังค์แต่ถ้ากรี๊ดจากนั่งพี่เบิ้ลให้อีกที
ครับ
คุณบอมครับอารมณ์คุณพุ่งพรวดมากท่านต่อไปแล้ว
เชิญเชิญฮะ
เขาดังทุกรอบเลย เขาทุกรอบเลยผมว่าข้ามเลยดีกว่าข้าม
เฮ้ยเกินไปแล้วเกินไปแล้ว
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ
คู่เดทคุณอะกรี๊ดดังมากเลยครับเมื่อกี้ คู่เดทคุณนะฮะ
ไม่ต้องพูดสโลแกนแล้วดังที่สุดในฮอลล์แล้วตอนนี้
คิดกันแทบตาย
ไม่ ผมจะบอกนะครับว่าตรงนี้ไม่เท่าไหร่แต่ตรงนี้ก็กรี๊ดลั่นเหมือนกันนะครับผม ออกอาการมากเลยเอ้าสโลแกนครับผมน้องใหม่
ครับผม
ครับ ผมกัปตันนายณภัทรนะครับ
เออเอา
เอา
ไม่ต้องพูดกัน
ก็
เอาให้เต็มที่
ดีใจ กัปตันน้องใหม่ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ไม่ต้องคิดอะไรเลย
ฝากน้องใหม่ของเราด้วยฝากนายณภัทรด้วยนะจ๊ะ
สุดยอด สโลแกนไม่ต้องร้อนแรงแต่ว่าได้ใจ
ถูกต้อง
เอาละภาระหนักมาที่คุณแล้วครับผม
คนที่เราเฝ้ารอ
ใครเอาผมมาต่อน้องนายเนี่ยพี่ป๋อ
ทุกคนลองฟังฮะ
ต้องไม่ยอมใช่ป่ะ
กับ
รอบนี้ต้องไม่ยอมใช่ไหม
กดกระดุมกดกระดุม
ปลดกระดุมแล้วปลดกระดุมแล้ว
กดกระดุมเอากดให้กดให้กดให้เออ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 
ถึง กล้ามผมจะไม่เป็นมัด แต่ผมก็มีแรงจัดทั้งคืนนะครับ
พูดแล้วเดี๋ยวไม่ต้องอายโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เออ
แฟนๆพร้อมใจ จัดอะไรฮะ
จัดดอกไม้เป็นคนชอบจัดดอกไม้
จัดดอกรักธรรมช
เดี๋ยวเดี๋ยวเลย
ผมเป็นพยาน
าติ
ไม้
ได้ว่าคุณโป๊ปไม่เคยทำท่านี้
ก็คนอื่นมันแรงหมดแล้วอ่ะ
สุดยอด
ไปฝึกปลือมาบ่อยไปฝึกปลือมาบ่อย
ไปไปผ่านไปผ่านอายอาย
โอ้ไม่มีการยอมกันเลย อ่าเขาพร้อมหรือยังครับไปท่านต่อไปเลย
เชิญฮะ
สวัสดีครับผมกัปตันมาริโอครับ เรื่องตกหลุมอากาศเนี่ยผมไม่กลัวแต่ที่อยากรู้ชัวร์ๆคือมาตกหลุมรักด้วยกันไหมจ๊ะกิ้วกิ้ว
เอ้ยมาริโอมาริโอครับเหมือนเดิมเลยนะครับผม
ครับ
ไม่เปลี่ยนอะไรเลยฮะ
มันเป็น signature ฮะกิ้วกิ้ว
อ๋อโอ้น่ารักน่ารักอย่าลืมใช้มั้ง
ครับ
อ่ะต่อเลยรูปหล่อ
สวัสดีครับผมกัปตันเจมส์จีครับ ที่รักเธอคนเดียวตลอดไปไม่มีเปลี่ยนใจแน่นอนจ้ะ โอ้ไม่ได้เหรอ ได้ปะ ได้ปะ
เขาไม่ได้ยินคุณพูดใหม่ดิเมื่อกี้เสียงกรี๊ดมันดัง
เออเอาใหม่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 
เอาใหม่ สอง
โอ้ไม่ได้แล้วมันไม่ดีไง
ดี
เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ดิ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาหนึ่งคำขวัญผมอาจไม่โดนแต่ถ้าคำโดนอาจจะเจอดี
ทำโดนอะไร โดนอะไร
โดนกำลังเล่นกล้ามอยู่โดนแขนโดนอะไรอย่างเงี้ยใช่เดี๋ยวโดนอะไรอย่างเงี้ย
นี่มันงานคอนเสิร์ตหรือมันงานอะไรครับเนี่ย
มีความ damage มาก
ท่านต่อไปนะครับอย่าอย่า
สวัสดีครับ กัปตันมาครับ
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนตรงนี้ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ตรงนี้พอแล้ว
เมื่อไหร่พี่ๆจะสั่ง take off สักทีเพราะผมคนนี้คิดถึงคิมเบอร์รี่แล้วครับ
โอ้โห เฮ้ย นี่มันพรีเวดดิ้งอะไรหรือเปล่าครับผม
เออ
เปิดตัวกันแรงมากเลยอะ
รำคาญมากเลย รำคาญมากเลย
โอ้โห
เดี๋ยวนี้แบบว่า
อันนี้ก็ยิ้มไม่หุบเลย
เดี๋ยวนี้แบบว่าแบบ
ครับ
ขยันมากเลยอ่ะ
โอ้โหสุดยอด
โพสต์รูปไปทะเลไปนู่นไปนี่
เออ นี่ผมมางาน wedding ใครหรือเปล่าครับเนี่ย
โซเชียลหนักมากเลย
เอองงไปหมดแล้วเนี่ย
อยากจะ unfollow เลยเนี่ย
เออใจใจเย็นอย่าไปอิจฉาเขาสิ
ต่อไปต่อไป
เอาน้องหน่อยเอาครับท่านต่อไปครับผม
สวัสดีครับผมเจมส์มาครับ ทุกคนเปลี่ยนหมดเลยอะ ยังไม่ได้คิดเลยอะครับ
อะไรนะ
ยังไม่ได้คิดอะไรใหม่เลยอะ สวัสดีครับผมเจมส์มาครับผมเป็นคนไม่มีแฟนแต่ตอนนี้อยากมีแฟนแล้วครับผม
โอเค
อ้าวสุดท้ายนะครับโอเค
ครับ
ผมครับผม กัปตันป๋อณัฐวุฒิครับ
ครับ
ถึงผมจะมีลูกสองแล้ว แต่ผมก็ยังเหลืออีกสองลูกนะครับผ
อะไรอะไร อะไรอะไร
ปีนี้กะจะมีลูกเพิ่ม
อ๋อ
ลูกแฝดไม่คิดอะไรเยอะแล้วคุณบอย
อีกสองคนอีกสองคน
ครับผมอยากจะมีอีกสักสองคน
ดูหมกมุ่นนะเรานะฮะ
เออ พี่
เอา
ว่าหรอกก็น้องมาขนาดนั้นพี่ก็ต้องไปต่อ
ขอโทษนะ
พี่ป๋อพี่บอยคะเอาอย่างนี้
ครับผม
ครับ
ก่อนที่เราจะไปไกลกว่านี้นะคะ
ครับ
แล้วก็ก่อนที่เราจะ take off ทุกคนไปไกลไปถึงจุดหมายนะคะต้องอยากจะบอกว่านอกจากทั้งความสุขแล้วก็ความสนุกที่พวกเราเนี่ยจะมามอบให้กับทุกคนแล้วเนี่ยเรายังได้ทำบุญกันด้วยค่ะ อยากให้ทุกคนปรบมือให้กับตัวเองหน่อยค่ะ เพราะว่ารายได้ทั้งหมดนะคะ หลังจากหักค่าใช้จ่ายเราได้นำไปมอบให้กับ สาม หน่วยงานเพื่อสาธารณประโยชน์ค่ะ ซึ่งก็คือกองทุนเฉลิมพระเกียรติร้อยปีสมเด็จย่านะคะ คณะทันตแพทย์คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งมูลนิธินะคะก็คือ กองทุนผู้ป่วยโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์นะคะ และโรคแพ้ภูมิตนเองอื่น ๆ มูลนิธิโรงพยาบาลเด็กค่ะ
และกองทุนสุดท้ายนะคะ คือกองทุนผ่าตัดเปลี่ยนข้อในมูลนิธิโรงพยาบาลราชวิถีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราทุกคนตั้งใจที่จะมอบความรักผ่านเสียงเพลงให้ทุกๆท่านนะคะ มอบเป็นของขวัญเนื่องในโอกาสนะคะ ช่อง สาม ของเราครบรอบ สี่สิบเจ็ด ปีค่ะ
อ่า
และต้องขอบอกเลยนะครับ ว่ารายได้จากการจัดงานคอนเสิร์ตในครั้งนี้ หลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้ว จะมอบให้กับมูลนิธิทั้งหมดครับ หมายความว่าผู้จัดคอนเสิร์ตที่อยู่ที่นี้ และผู้ที่มาร่วมงานคอนเสิร์ตในครั้งนี้ ได้บุญไปพร้อมๆกันขอเสียงปรบมือหน่อยครับผม
เย้
เยี่ยมมากครับ เยี่ยมมากครับผม
แล้วก็ทุกคนที่อยู่ในคอนเสิร์ตนี้ด้วยนะฮะ
ครับ
แน่นอนทุกคนนี้ต้องถ่ายรูปเก็บไว้เป็นความทรงจำดีๆแน่นอน ถ้าเกิดว่าถ่ายรูปแล้วนะฮะ เวลาจะลงโซเชียลก็อย่าลืมติดแฮชแท็กด้วยนะครับผม
ใช่แล้ว
Love is in the air Channel three Charity Concert นะฮะ เอาให้แบบติดเทรนด์กันไปเลยนะฮะ
ดีมากเลยทีเดียว
ก็อย่าลืม แฮชแท็กกันด้วยครับ
มาถึงช่วงเวลาที่คุณรอคอยแล้วครับ พร้อมไหมครับทุกๆคน นักบินพร้อมไหม
พร้อม
แอร์โฮสเตส